สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในกับโพสต์ของใน Facebook กันนะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาอะไรยังไงนะผมในวันนี้เนาะหากว่ามีเสียงรบกวนหรือว่าอะไรยังไงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมพอดีในที่อัดของผมเนาะอาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามาบ้างนะครับผมพอดีรอบข้างเขาอาจจะมีปาร์ตี้นิดหน่อยเนาะ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวโพสต์ของ Facebook กันนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ดูกันแล้วเกิดสนใจ สามารถที่จะมาดูแล้วก็ทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำการตามผมกันได้เลยเนาะและพอได้เข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่ในตัวของเว็บไซต์ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อและสมัครสมาชิกกันได้ด้วยนะครับผมแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกพอเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกก็ให้ได้สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกที่อยู่ตรงด้านบนด้านนี้กันไปได้เลยเนาะ และหากได้เข้ามากันแล้วนะครับผมที่หน้าต่างของการสมัครสมาชิกเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้เลยนะครับผมให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาสมัครสมาชิกกันได้และแถมในหน้าต่างของการสมัครนะผมยังสามารถที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงด้านล่างนี้กันได้ด้วยนะครับผมแต่ถ้าหากว่ามีใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันอยู่แล้วนะผมและอาจจะมีสมาชิกกันอยู่แล้วในตัวของเว็บไซต์สามารถที่จะกดย้อนมาแล้วก็ลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปได้เลย แล้วเราก็ได้เข้ามากันแล้วนะครับผมที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ให้เราได้เข้ามาในเว็บไซต์ KMM-TH กันเนาะ เว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับผมให้เราได้สามารถที่จะมาใช้งานทำการตามกันได้นะผมเราจะมียอดเงินที่อยู่ในตรงด้านนี้ด้วยนะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะมาไว้ใช้งานแล้วก็ทำการในส่วนต่างๆตรงณที่นี้กันได้เนาะแต่ถ้าหากว่ามีใครที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะผมก็อาจจะไม่มียอดเงินตรงด้านนี้หรือหากใครที่เคยเข้ามาใช้งานแต่ยอดเงินตรงส่วนนี้ก็อาจจะหมดกันไปก็จะมาใช้งานทำการอะไรท่านผู้ชมสามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนตรงด้านนี้กันก่อนได้นะผมที่หน้าต่างการเติมเงิน หากเราได้เข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่หน้าต่างของการเติมเงินที่ตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้นะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพิ่มมาเติมเงินกันได้เนาะและแถมในหน้าต่างของการเติมเงินยังสามารถที่จะเลือกช่องทางนะครับผมสำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วยเพราะเขาจะมีช่องทางเราได้เลือกกันอยู่5ช่องทางประมาณนี้กันเลยหากเรารู้จักแล้วก็สะดวกช่องทางไหนสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เลือกทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะหรือถ้าหากว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วหรือว่าเติมเงินกันไปเสร็จแล้วก็สามารถที่ได้กดย้อนมาที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันไปได้เลย เราได้กดย้อนกลับไปกันได้แล้วผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เขาได้เป็นประมาณนี้กันเลยนะผมให้กับเราได้สามารถที่จะมาใช้งานกันเนาะก่อนอื่นเลยนะผมให้เรามาเลือกแพลตฟอร์มแล้วก็หมวดหมู่ที่เราต้องการกันก่อนนะผมก็คือมาเลือกที่แพลตฟอร์มของ Facebook กันนะครับผมแล้วทีนี้ก็มาเลือกที่ตัวหมวดหมู่ที่เราต้องการก็คือการเพิ่มในส่วนของยอดไลค์นะผมในตัวของโพสต์เนาะก็เลื่อนหาดูกันเลยเขาได้อยู่บนๆอยู่แล้วนะผมอยู่ตรงนี้ผมจะขอเลือกคันนี้กันไปเลย พอเราเลือกกันได้แล้วที่ในตัวบริการในตัวหมวดหมู่นะครับผมทีนี้เรามาเลือกกันต่อที่ตัวบริการ เขาจะมีเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะขอเลือกเป็นอันแรกนี้ก็ให้กดกันไป พอท่านผู้ชมเลือกกันได้แล้วทั้งในตัวหมวดหมู่และบริการนะครับผมทีนี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้กดย้อนกลับมานะผมที่ในตัวของโพสต์ Facebook ของท่านผู้ชมนะครับผมเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ แล้วได้ลิงก์ของโพสต์ Facebook กันมาแล้วนะครับผมทีนี้ให้ลิงก์มาวาง แล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วนะครับผมทีนี้ก็ให้มาเสร็จจำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม แล้วพอได้เสร็จทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้นะครับผมทีนี้ก็ให้มากดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย แล้วก็พอได้สั่งซื้อกันได้แล้วแบบนี้นะครับผมในคำสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้นะครับผมและแถมในคำสั่งซื้อยังสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์สถานะกันได้ด้วยหากว่าได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงส่วนนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่หน้าต่างประวัติการสั่งซื้อกันก็ได้นะครับผมแล้วเขาจะเด้งเข้ามาให้เราได้มาดูออเดอร์ของเราที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปได้เป็นแบบนี้กันเลยเนาะหรือว่าหากใครที่จะเข้ามาเช็คดูในตัวของออเดอร์กันนะครับผมแล้วกดเข้ามาเช็คดูกันแล้วออเดอร์อาจจะไม่ได้มีการขึ้นแจ้งเตือนแบบของผมนะผมอาจจะมีขึ้นมาว่าตรงช่องนี้นะผมเป็นคำว่ายกเลิกท่านผู้ชมนะผมหากว่าเข้ามาเช็คดูกันแล้วออเดอร์มีการยกเลิกหรือว่าเกิดมีปัญหาขัดข้องนะผมท่านผู้ชมสามารถที่จะกดกลับมาที่ในส่วนของหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้นะผมหรือว่ากำลังใช้งานกันอยู่แล้วเกิดขัดข้องเนาะสามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้เหมือนกันผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์หรือกดเข้ามาที่หน้าต่างแรกเนาะแล้วเขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้าไปเดี๋ยวเขาก็จะมีช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้2ช่องทางให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกให้ได้ไปใช้งานติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้นะผมก็จะมี2ช่องทางแบบนี้กันเลยหากเราเกิดเป็นปัญหาและเกิดข้องอะไรยังไงก็ลองเข้ามาที่ตรงส่วนด้านนี้แล้วก็มาทำการเลือกช่องทางให้ได้แจ้งปัญหาหรือติดต่อสอบถามปัญหากันได้เลย หรือว่าถ้าหากเราได้ใช้งานกันไปแล้วนะผมหรือว่าได้ทำการกันไปแล้วเนาะที่ในตัวของเว็บไซต์นะผมอาจจะไม่ได้มีปัญหาและเกิดข้องอะไรยังไงเลยเดี๋ยวเข้ามาใช้งานกันไปแล้วนะผมในตัวของเว็บไซต์อาจจะรู้สึกว่านะครับผมอยากจะลองดูยอดกันแล้วมากกว่านะผมว่ายอดจะขึ้นมาหรือยังเนาะเผื่อสั่งซื้อกันไปแล้วก็ลองให้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาดูกันได้นะผมที่ในตัวของโพสต์เฟซบุ๊กนะผมว่ายอดไลค์จะขึ้นมาหรือยัง ผมก็ว่าจะกลับมาแล้วรีหน้าจอดูสักหน่อยนะผมแต่ก็ไม่ต้องแล้วเนาะเพราะเหมือนกับว่าตอนนี้ยอดไลค์ของในตัวโพสต์เฟซบุ๊กของเรานะผมเขากำลังทำการเพิ่มขึ้นมากับเราเลยเนาะ ก็ได้เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็น22กันแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับผมของผมแล้วก็ขึ้นมาเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมที่ดูกันอยู่ก็ถ้าสนใจก็ลองเข้ามาใช้งานทำตามกันได้ผมเผื่อว่าใครที่ยังไม่ทันได้เข้ามาใช้งานพอสั่งซื้อกันไปแล้วก็ง่ายๆแค่นี้นะครับผมแล้วเราก็พอสั่งซื้อกันไปแล้วก็ทำแค่รอแล้วผมเดี๋ยวเขาจะขึ้นมากับเราเองเนาะอาจจะไม่ได้ขึ้นมาแบบผมเรื่อยๆอาจจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนเลยที่เหลือขึ้นมาสมทบหรืออาจจะขึ้นมาแต่ผมช้าหน่อยนะครับผมจนถึงเวลากำหนดเนาะเขาขึ้นมาให้กับเราทีเดียวหรือบางทีอาจจะขึ้นมาสักครึ่งนึงของจำนวนที่ได้สั่งซื้อแต่ผมจะขึ้นแบบไหนก็ค่อยดูและรอเช็คกันได้เนาะอย่างของผมก็โชคดีมากๆนะผมเพราะเขาก็ขึ้นให้กับผมเรื่อยๆประมาณนี้เลยแล้วผมก็แค่นั่งรอกันเองเนาะในระหว่างนี้เขาก็ยังขึ้นมาไม่เยอะนะผมในระหว่างที่เรารอเผื่อใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้วยอดอาจจะขึ้นทันทีแบบของผมแล้วนะผมแล้วเกิดสนใจอยากจะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของตัวเองให้เขาได้เข้ามาใช้งานทำตามตัวเองดูแล้วกดเข้ามาที่หัวข้อการแนะนำเพื่อนที่ตรงด้านนี้กันได้นะผมเขาจะเป็นหัวข้อให้ท่านผู้ชมได้มาลองแนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักของตัวเองกันได้แบบง่ายๆผมแค่ได้กดเข้ามากันแล้วทีนี้ก็มาคัดลอกลิงก์อยู่ตรงด้านนี้นะครับผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเองแล้วทีนี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำกันแล้ว ก็ลองกดกลับมาดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมอันนี้เลยเนาะแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์ของในตัวโพสต์ของ Facebook เราเขาได้กำลังการเพิ่มขึ้นมากับเราเรื่อยๆขึ้นมาจนเป็น35กันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับผมเราก็แค่นั่งรอกันไปสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะในการสั่งซื้อก็ไม่ได้ยากหรือซับซ้อนนะครับผมหากสนใจก็เข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่ผมได้แปะไว้ให้แล้วก็มาทำการสั่งซื้อแล้วก็นั่งรอแค่นี้กันไปเองหรือหากได้เข้ามาใช้งานกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาก็อย่าลืมนะครับว่าในเว็บไซต์มีให้แจ้งปัญหากันได้และสำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้นะครับผมก็ไม่มีจะพูดมากแล้วด้วยหากว่าในวันนี้ผมมีการพูดเร็วเกินไปหรือว่ายังไงก็ต้องขออภัยผู้ชมกันด้วยนะครับผมหรือว่าพูดไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยกันด้วยแต่หากใครที่ดูกันแล้วก็เข้าใจและดูคลิปวิดีโอจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับ